สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง มินนี่123นะคะ วันนี้ เราจะมาเล่นเกม Roblox นะคะ อยากให้มีเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มานะคะ มีเกมใหม่มากมายนะคะ งั้นมินนี่เล่นเกมนี้กัน แบบนี้นะคะ อาจจะแหลกๆนะคะ นี่คือเกมที่เพื่อนเลือกให้นะคะ แต่มันสนุกมาก อยากให้มินี่เลือกสีอะไร อย่าลืม คอมเมนต์นะคะ อาจจะมีสีฟ้า สีอะไรอะน้ำตาล สีแดง สีเหลืองเข้ม สีเหลืองอ่อน สีเขียวเข้ม สีฟ้าอ่อน แล้วก็สีฟ้าเข้ม แล้วก็สีม่วงอ่อน แล้วก็สีม่วงเข้ม แล้วก็เป็นเรนโบว์นะคะ อยากให้มีนี่แนวไหนคะ อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามด้วย งั้นมินนี่เลือกสีฟ้าเข้มแล้วกันนะคะ ตกเลยนะคะ อู้ยากมาก ไปถึงข้างบนเลยอะ่ะ โห ยากมาก เฮ้ย ตรงนี้มินนี่ก็ไม่ค่อยได้ แต่ได้อยู่นะคะ เรา ทำไง ถ้าใครเล่นเกมนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ เห็นเพื่อนบอกว่าตรงนี้มันง่ายมาก แต่มันก็ง่ายจริง แต่มันต้องใช้จังหวะ เราสามารถเดินผ่านไปได้นะ แต่มันจะเลือดโลด เอ้ยไม่ใช่ เลือดมันก็จะลดขึ้นลดขึ้นลดขึ้นนะคะ แต่แนะนำอย่านะคะ อาจจะแหลกๆนิดนึงค่ะ เลือดยากมาก โอ้โห ใครรู้บ้างว่ามันเป็นยังไง เราสามารถใช้ทริปได้นะคะ ในการ มันอันไหนกันแน่เนี่ย หรือว่านี้ ทุกคน อุ้ยอันนี้ นี่ไม่รู้เลยว่าอันไหน นี่เหรอ เฮ้ยจริงด้วย ข้างหน้าสองอันเลย โอ้โดนเลือดอีกแล้ว นะคะเพราะตรงนี้มันยากมาก แต่มินนี่ไม่เคยเล่นด้วย เพราะมินนี่เห็นเพื่อนบอกว่ามันสนุกมินนี่ก็เลยลองเล่นดู นั่นแหละ โอ้เกือบหล่นแล้วนะคะ เมื่อกี้เดี๋ยวจะหล่นแล้ว ดูเลยใช่ไม่เป็นไรค่ะโอ้ตรงนี้ยากมากนะคะ ระวัง ระวัง ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะตรงนี้มันยากมาก ตกนี่ไง ว่าแล้ว